ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับ ก็เรียกว่าเป็นมีดยุบต้นนะครับ มีดยุบต้นนั้นนะครับ ก็จะด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เยอะนะครับ ที่สร้างชื่อเสียงให้กับทางวัดหนองโพนะครับ ก็คือมีดหมอของหลวงพ่อเดิมยุบต้นนะครับ เล่มแรกนะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ เล่มแรกนะครับ โอ้โห นะครับ ดูความเก่านะครับ ของไม้นะครับ นี่นะครับ ไม้เก่านะครับ ก็เป็นริ้วๆอย่างนี้แหละครับ ความเก่าสมัยก่อนนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนะครับ พกพานะครับ พกติดตัวนะครับ พกติดตัวตลอดนะครับ เหน็บกับเอวนะครับ นี่นะครับ ที่รัดฝักอย่างนี้นะครับ เขารัดมาใหม่นะครับ เจ้าของเดิมเขารัดมาใหม่นะครับ แต่อันเก่านั้นนะครับ คงจะชำรุดไปนะครับ เพราะว่าคนรุ่นเก่านั้นเขาพกพานะครับ พกเหน็บกับเอวนะครับ นี่นะครับ เพื่อความยืดอายุการใช้งานนะครับ ก็รัดไว้มาใหม่นะครับ อย่างนี้ก็อีก 100 ปีก็ไม่ผุนะครับ เพราะว่าหวายนั้นทนนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดูเขาทำนะครับ นี่นะครับ สุดยอดจริงๆเลยนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้ความยาวรวมด้ามนะครับ 13 นิ้วนะครับ ใบ 8 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับ ก็ดูความเก่านะครับ นี่ โอ้โห นะครับ สุดยอดนะครับ สมัยนี้นะครับ ก็เอาไปพกได้นะครับ แต่ต้องใส่ถุงสะพายให้มิดชิดนะครับ เอาไว้หน้ารถนะครับ ไว้ติดบ้านนะครับ ป้องกันพวกคุณไสยมนต์ดำ พวกผีปีศาจนะครับ นี่นะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ในด้านอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดูครับ มีดยุบต้นนะครับ เหล็กอย่างดีเลยนะครับ นี่ ดูครับ ท่านใดสนใจเล่มนี้นะครับ โอ้โห ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ดูครับ ในร่องอย่างนี้นะครับ รอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับ ก็จะเป็นคลื่นๆนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ โอ้โห นะครับ ดูครับ ลายแบบนี้เขาเรียกว่าลายกระดูกงูนะครับ ป้องอ้อยนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ ดูในร่องนะครับ นี่มีดยุบต้นต้องอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้โหเหล็กอย่างดีเลยนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับ นี่ครับคราบไคลเหล่านี้นะครับ เกิดมาจากอายุการใช้งานนะครับ ยาวนานมานะครับ นี่นะครับ ดูการเข้าคลั่งนะครับ นี่นะครับ แน่นเปี้ยเลยนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ นี่นะครับ เหล็กหล่อดำผสมเงินนะครับ สนิมไม่มีนะครับ สุดยอดนะครับ เฉพาะใบนี้8 นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ ยาวรวมด้าม 13 นิ้วนะครับ นี่โอ้โหสวยจริงๆเลยนะครับ ดูครับ ออกเขียวๆคำๆอย่างนี้นะครับ เหล็กอย่างดีนะครับ นี่นะครับ รอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับ รอยตอกด้วยมือนะครับ ก็จะเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ นี่นะครับเฉพาะใบ 8 นิ้วนะครับ ยาวรวมด้าม 13 นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ มีจุดต้นนั้นนะครับ จะไร้รูปแบบนะครับ นี่นะครับ 13 นิ้วแล้วเราก็มาดู 12 นิ้วนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้ความยาวรวมด้าม 12 นิ้วนะครับ นี่โอ้โหนะครับ ความเก่าของไม้นะครับ นี่นะครับ สุดยอดนะครับ คอเหล็กหล่อดำผสมเงินไม่มีสนิมเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เจ้าของเดิมเขาก็รัดหวายมาใหม่นะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ เล่มนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ขอแนะนำนะครับ เล่มนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เพื่อความคงทนนะครับ เขาเจ้าของเขาก็ไปรัดหวายมาใหม่นะครับ แต่ของคู่ตัวนั้นน่าจะชำรุดนะครับ เพราะว่าคนรุ่นเก่านั้นเขาพกเหน็บกับเอวนะครับ ตรงนี้จะไม่มี ถ้ามีก็คงจะเป็นทองเหลืองเป็นเงินอะไรงั้นนะครับ รัดไว้นะครับ แต่อันนี้น่าจะชำรุดไปนะครับ เขาก็รัดหวายมาใหม่นะครับ เล่มนี้ความยาวรวมด้าม 12 นิ้วนะครับ เฉพาะใบ 7 นิ้วนะครับ นี่โอ้โหนะครับ ดูความเก่านะครับนี่นะครับ สุดยอดนะครับ เล่มนี้ก็ลายน่องสิงนะครับเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเล่มนี้3ร่อง1ร่อง2ร่อง3ร่องนะครับ นี่นะครับลายกระหนกดอกไม้สวยงามนะครับ เจ้าของเดิมเขาขัดนะครับ นี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับโอ้โหนะครับ ตอนที่ไปรัดหวายนี่แหละครับนี่นะครับ เขาทำความสะอาดนะครับขัดนะครับเขาก็หวังดีนะครับ ขัดให้ขาวนะครับ แต่หารู้ไม่ว่านะครับ เอาไว้เดิมๆเลยดีแล้วนะครับ มีเสน่ห์นะครับหรือบางคนก็ชอบสะอาดก็เล่มนี้ก็ สวยงามนะครับนี่นะครับ ดูในร่องนี้นะครับเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับ รอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับแบบนี้3ร่องนะครับนี่โอ้โหนะครับสุดยอดนะครับ นี่นะครับ ยาวรวมด้าม12นิ้วนะครับเล่มนี้นะครับนี่ สนใจก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับนี่นะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ นี่ครับ เหล็กก็ออก เหลืองๆ ค้ำๆอย่างดีเลยนะครับนี่นะครับ เฉพาะใบ7นิ้วนะครับยาวรวมด้าม12นิ้วนะครับเล่มนี้นะครับ สนใจก็โทรมานะครับที่เบอร์ 0885861329 นะครับ วันนี้ เอามาให้ชม2เล่มนะครับ ลายน่องสิงเหมือนกันนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเผื่อคลิปข้างหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับท่านที่ นะครับจะ โทรมาปรึกษาพูดคุยให้คำชี้แนะอะไรก็ โทรมาที่เบอร์ 0885861329 นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับแอดไลน์มานะครับ พูดคุยกันขอรูปเพิ่มเติมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ